กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7พรรคไทยสร้างไทย ดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐและอำเภอเมืองสวงครับวันนี้ผมมีข้อหารือ ถึงความไม่สบายใจของพี่น้องเกษตรกรชาวนาต่อท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางรัฐบาลนะครับ ในวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ทางคณะรัฐมนตรี ได้อนุมัติมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในด้านการช่วยเหลือลดต้นทุนการผลิตไร่ละ 1,000 บาททั้งนาปังนาปีแล้วก็มาตรการ ในการรักษาเสถียรภาพข้าว เปลือกนาปีในการผลิตนี้ แต่ในรายละเอียดท่านประธานครับผมมีข้อไม่สบายใจ จากหนังสือสั่งการของทางคณะรัฐมนตรี ที่ระบุมีเงื่อนไขอยู่3ข้อ ในเงื่อนไขข้อที่3ครับ คณะรัฐมนตรีบอกว่า ชาวนาที่จะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทเนี่ย ต้องให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาถึงความเหมาะสมและความเป็นไปได้ ในการกำหนดให้เกษตรกรชาวนาเนี่ยต้องลงทะเบียน ในแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อยืนยันสิทธิ์ ตรงนี้แหละครับท่านประธานครับที่ผมเป็นห่วงมากเพราะเงื่อนไขนี้ ไม่เคยมีมาก่อน แต่ปีนี้ครับในการรับเงินไร่ละ 1,000 บาทรัฐบาลกำหนดเงื่อนไขนี้มาผมตั้งข้อสังเกต3ข้อท่านประธานครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรมีอยู่แล้ว 4.6 ล้านครัวเรือน ถามหน่อยครับ ปกติครม.อนุมัติแล้วเนี่ยธกส.ใช้เวลาไม่เกิน5วันครับ แต่ถ้ามีการลงทะเบียนซ้ำซ้อนกับแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย 4.5 ครัวเรือนนี่ต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ นี่คือประเด็นที่1ครับ ประเด็นที่2ครับชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนเนี่ย ผมขอเวลาท่านประธานหน่อยนะครับพูดเรื่องพี่น้องชาวนาขอเวลานิดหนึ่ง ชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนจะมีสักกี่คนครับที่มีโทรศัพท์ที่จะลงทะเบียนได้ มีแต่คนแก่ทั้งนั้นครับท่านประธานครับนี่คือประเด็นที่2ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3ครับ แอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย มันมีความพร้อมแล้วหรือยังครับ ผมโหลดมาเมื่อวานแล้วเปิดเข้าไปดูเนี่ย ยังไม่เห็นเลยครับ ว่าจะให้ชาวนาลงทะเบียนตรงไหน1 ใน 3ที่เคยให้ลงทะเบียนก็คือชาวไร่อ้อยเนี่ยตอนนี้ยังจ่ายเงินกันไม่หมดเลยครับท่านประธาน นี่คือข้อห่วงใย ที่ผมจะฝากท่านประธานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้ทางธกส.เนี่ย กำลังมีการประชุมบอร์ดธกส.เพื่อที่จะสรุปวันจ่ายแล้วก็สรุปกรอบวงเงินงบประมาณ แต่ถ้าท่านไม่ปลดล็อกไม่ชี้ให้ชัดว่าจะให้ชาวนาลงทะเบียนในแอปทางรัฐหรือเปล่าเนี่ยผมมั่นใจครับว่าธกส.ไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นครับอยากฝากผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐบาลและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับรีบฟันธงชี้ให้ชัดอย่าให้ชาวนาสับสนครับว่าท่านจะเอายังไงกับเรื่องของแอปทางรัฐอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเลยครับที่ผ่านมาท่านเคยให้อยู่อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกชาวนาครับที่ผ่านมาเงินไร่ละพันกลับไปกลับมา ตอนนี้มันจะได้แล้วครับ 99.99% ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับ อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเลยครับ